บล็อกโคลี่ ประโยชน์ของผักสีเขียวในการช่วยบำรุงร่างกาย ถ้าหากคุณรับประทานบล็อกโคลี่เป็นประจำ คุณจะได้รับประโยชน์ดังต่อไปนี้ครับ 1. มีส่วนช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย 2. มีส่วนช่วยระบายในการขับถ่ายในง่ายมากยิ่งขึ้น 3. มีประโยชน์ในการช่วยบำรุงสายตา 4. มีส่วนช่วยทำให้ผิวหน้าของคุณแลดูเด็กลง 5. มีประโยชน์ในการบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง 6. มีประโยชน์ในการบำรุงสำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ 7. ช่วยขับสารพิษ 8. ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันแสงแดดและป้องกันปัญหาเรื่องผิวหนัง 9. ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเชื้อรา 10. มีประโยชน์สามารถช่วยลดอาการอักเสบของร่างกายได้ 11. มีส่วนช่วยทางอ้อมในการควบคุมระดับน้ำตาลในร่างกาย 12. บำรุงหัวใจ 13. มีประโยชน์ในการช่วยบำรุงระบบประสาทและสมอง 14. มีส่วนช่วยทางอ้อมในการป้องกันปัญหาสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องโรคมะเร็ง โทษของบล็อกโคลี่มีดังต่อไปนี้ 1. ไม่เหมาะกับกลุ่มคนที่มีปัญหาสุขภาพโลหิตจาง 2. ไม่เหมาะเป็นอย่างมากสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องแผลในกระเพาะอาหาร 3. ไม่ควรรับประทานโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะกลุ่มคนที่เป็นโรคไต ข้อมูลเหล่านี้เราหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ผู้สนับสนุนรายการ
ไงครับทุกคน เปิดตัวความอร่อยกับขนมทาโกยากิ by ณเดชน์
เสิร์ฟความอร่อยแบบยั่วๆจ้า เมนูและไส้ทาโกยากิครับ สนใจความอร่อยเพื่อจัดจำหน่ายหรือออกงาน สามารถโทรติดต่อหรือแอดไลน์ได้เลยนะครับ